สวัสดีครับนักเรียนม หนึ่ง ทุกคนครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในวิชาพละนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง นะครับ ในเรื่องของ สมรรถภาพทางกายนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ความหมายและความสำคัญของสมรรถภาพทางกาย นะครับ ประเภทของสมรรถภาพทางกาย องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ วิธีการทดสอบสมรรถภาพทางกาย ประโยชน์ของการทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ และสุดท้ายนะครับก็คือนะครับแนวทางการสร้างเสริม และปรับปรุงสมรรถภาพทางกายนะครับ ครับเรามารู้ความหมายของ สมรรถภาพทางกายและความสำคัญของสมรรถภาพทางกายเลยนะครับวันนี้นะครับ สมรรถภาพทางกาย Physical Fitness นะครับหมายถึงความสามารถของร่างกายในการประกอบกิจกรรม ทางกายอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอย่างดีโดยไม่เหนื่อยเร็วนะครับสมรรถภาพทางกายเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาด้านร่างกายของมนุษย์ เกิดขึ้นได้จากการเคลื่อนไหวร่างกายหรือออกกำลังกายสม่ำเสมอ ถ้าเราหยุดออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวร่างกายน้อยลง สมรรถภาพทางกายเราก็จะลดลง นะครับ นะครับสมรรถภาพทางกายเป็นสิ่งสำคัญในการเสริมสร้างบุคคลให้สามารถประกอบภารกิจและดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความคล่องแคล่วว่องไวเกิดพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจที่ดี ความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจมีความสัมพันธ์กัน เมื่อสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แล้วสุขภาพจิตย่อมดีตามไปด้วย สมรรถภาพทางกายที่ดีทำให้มีประสิทธิภาพของทำให้ประสิทธิภาพของระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น มีความต้านทาน ในเกี่ยวกับโรคต่างๆนะครับโรครูปร่างและสัดส่วน ของร่างกายก็จะดีขึ้นการทำงานมีประสิทธิภาพ มีบุคลิกภาพที่ดี สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยความสวยงาม ครับมาดูหัวข้อต่อไปเลยนะครับ ประเภทของ สมรรถภาพทางกายนะครับ สมรรถภาพทางกายก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับก็คือประเภทที่หนึ่ง สมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพหรือสุขสมรรถนะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Health Related Fitness นะครับหมายถึง ความสามารถในการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายซึ่งช่วยป้องกันบุคคลจากโรคที่มีสาเหตุมาจากภาวะการขาดการออกกำลังกาย นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนะครับสมรรถภาพทางกลไก Motor Fitness นะครับ หมายถึงความสามารถของร่างกายที่ช่วยให้บุคคลสามารถประกอบกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นกีฬาได้ดี ครับหัวข้อต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องขององค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเลยนะครับ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือนะครับองค์ประกอบของร่างกาย นะครับ body composition นะครับร่างกายของคนเราประกอบด้วยกล้ามเนื้อ กระดูกไขมันและส่วนอื่นๆแต่ในส่วนของสมรรถภาพทางกายนั้นหมายถึงสัดส่วนปริมาณไขมันในร่างกายกับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมัน โดยมีวิธีคิดคำนวณหาดัชนีมวลกาย มาเป็นแนวทางในการคำนวณเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานดัชนีมวลกายซึ่งเราเรียนมาแล้วตอนอยู่ม หนึ่ง นะครับที่เอาน้ำหนัก นะครับตั้งแล้ว หาส่วนสูงหาร หารด้วยน้ำหนักนะครับมันก็จะเป็นดัชนีมวลกายของเรานะครับ ต่อไป ครับความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ Cardio Respiratory Endurance นะครับหมายถึงความสามารถหรือความอดทน ต่อการปฏิบัติกิจกรรมหนักได้ติดต่อกันเป็นเวลานานเช่นการวิ่งระยะไกลการว่ายน้ำระยะไกลการเต้นแอโรบิก นะครับต่อไปนะครับความอดทนของกล้ามเนื้อ muscular endurance นะครับหมายถึงความสามารถในการปฏิบัติกิจกรรมที่ต้องใช้กล้ามเนื้อมัดหนึ่งหรือหลายมัดในกลุ่มเดียวกัน ทำงานอย่างต่อเนื่องเช่นการดึงข้อการลุกนั่ง นะครับต่อไปนะครับเรามาดูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็คือ muscular strength นะครับหมายถึงความสามารถในการออกแรงดึง ดันหรือบีบวัตถุที่มีแรงต้าน ให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ไปได้สูงสุด เพียงครั้งเดียวเช่นการยกน้ำหนัก การทุ่มน้ำหนักนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ก็คือความยืดหยุ่นหรือความอ่อนตัวนะครับ flexibility นะครับหมายถึงความสามารถในการ เคลื่อนไหวข้อต่อได้ตามธรรมชาติด้วยการพับการงอการบิดการดัดตัวการแอนตัว เช่นการก้มตัวการงอตัวไปข้างหน้า ครับต่อไปนะครับเราเรามาดูวิธีการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ เราก็จะแบ่งการทดสอบสมรรถภาพทางกาย ได้เป็นสองรูปแบบด้วยกันนะครับก็คือแบบที่หนึ่งการทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ นะครับก็ได้แก่การ คำนวณหาดัชนีมวลกายนะครับซึ่งเอา น้ำหนักหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองที่เราเคยหามาแล้วนะครับเราก็ไปดูเทียบดูในตารางแล้วดูเกณฑ์อายุของเรานะครับ หรือมันมีวิธีการหาอยู่คือเข้าไปใน Google แล้วไปกดที่คำว่า บี เอ็ม ไอ แล้วใส่น้ำหนักส่วนสูงเราเข้าไปปุ๊บมันจะคำนวณให้เราเลยว่าเราอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ นะครับต่อไป ก็คือการเดินหรือวิ่งนะครับ on my walk and run or my walk or run นะครับเดินหรือวิ่งก็ได้นะครับในระยะ นะครับมันจะมีเกณฑ์ของเราถ้าเราอยู่ม หนึ่ง นะครับเราน่าจะวิ่งได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตรใช้เวลาเท่าไหร่ นะมันก็จะมีตารางให้เราเปรียบเทียบอยู่ นะครับต่อไป การนั่งงอตัวไปข้างหน้า sit and read นะครับนั่งงอตัวไปข้างหน้า ซึ่งเราเคยทดสอบสมรรถภาพทางกายแล้วในตอนที่ครูให้เรานั่งแล้วดัน กล่องตัวนั้นน่ะให้มันไปในระยะกี่เซนกี่เซนเราเคยทดสอบไปแล้วนะครับ ต่อไปการลุกนั่งนะครับ modify sit up นะครับ ในเวลาหนึ่งนาทีนี่ก็เคยทดสอบไปแล้วนะครับตอนที่ครูทำการทดสอบครูใช้เวลาสามสิบวินาทีนะครับ มือจับไหล่นอนราบเข่าตั้งฉากให้เพื่อนจับข้อเท้าแล้วก็ซิทอัพนะครับเคยทดสอบไปแล้ว นะครับ มาดูวิธีการทดสอบสมรรถภาพทางกายแบบที่สองคือการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้วยตนเอง นะครับก็จะประกอบไปด้วย นะครับ อันที่หนึ่ง แบบทดสอบความอ่อนตัว นะครับความอ่อนตัวทำอย่างไร นะครับ ต่อไปแบบทดสอบ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แบบทดสอบการทรงตัว แบบทดสอบความอดทนนะครับนี่คือวิธีการทดสอบ สมรรถภาพทางกายสำหรับพวกเรานะครับ ครับนักเรียนครับสำหรับภาระงานในวันนี้นะครับให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมตามคลิปดังต่อไปนี้นะครับ
สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับอีกเช่นเคยวิชาพละศึกษานะครับ เราจะมาทดสอบสมรรถภาพทางกายครับ การวัดคุณภาพของ ความแข็งแรงต่างๆนะครับก่อนอื่น เราต้องมาทำการอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับคือการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ จากเท้าก่อนนะครับ โอเคสัปดาห์นี้ครูจะมาวัดความอ่อนตัวของพวกเรา โดยการก้มและ แยกเท้านะครับแล้วก็ขยับเท้าไปข้างหน้าให้ได้มากที่สุดนะครับมาดูวิธีการทำเลยนะครับ มือแตะไปที่เส้นนะครับ แตะที่เส้นนะครับ มือนะขาตึงนะครับขยับขาไปให้หาเส้นให้ได้นะครับ ขยับขาไปหาเส้นให้ได้นะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ เมื่อได้ที่แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับเมื่อครบแล้วก็ยืดตัวขึ้นครับ อย่ายืดตัวเร็วนะครับเดี๋ยวบาดเจ็บนะครับ
นักเรียนอย่าลืมนะครับทำ กิจกรรมที่ครูมอบหมายด้วยการถ่ายคลิปนะครับการทดสอบสมรรถภาพทางกาย ความอ่อนตัวนะครับดังตัวอย่างที่ครูได้ทำมาให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ ถ่ายคลิปส่งมา หาครูนะครับ ที่ไลน์กลุ่มหรือส่วนตัวก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ